หมายถึงเป็นความในใจที่แบบว่า จะบอกว่าไม่กลัวตายไหมอาจจะใช่ แบ่งปันให้คนปลงมากขึ้น อยากให้คนได้รู้สึกแบบว่าไม่ต้องยึดติด ทุกคนตกใจมากเลย
ใช่ใช่มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ความจริงมันคือเนี่ยครับมันเป็นการรณรงค์ของวันโรคหัวใจครับ แล้วก็พอดีทางงานเนี่ยเขาอยากให้ผมรณรงค์ถึงความสำคัญ ให้คนตระหนักถึงความสำคัญว่าหัวใจเนี่ยสามารถวายเฉียบพลันได้ ความจริงเจตนาคืออยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆ แล้วก็เลยจะมีข้อความที่เขียนถึงเป็นเหมือนความในใจเป็นการระบายเพื่อให้ไม่ใช่ระบายสิครับพูดผิดหมายถึงเป็นความในใจที่แบบว่า พูดว่าเหมือนจะเป็นการที่ให้ทุกคนไม่ประมาท แล้วก็จะบอกว่าไม่กลัวตายไหมอาจจะใช่นะครับ
เพราะหลายคนนึกว่าเป็นจดหมายลาอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วอะไร
จะจะเรียกว่าจดหมายลาไหมถ้าเอาเรื่องจริงผมเป็นคนชอบเขียนอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
หมายถึงว่าไม่เคยโพสต์ผมจะเป็นคนชอบเขียนว่าถ้าสมมติวันนี้ผมตายผมอยากทำอะไรถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำ อันนี้ที่ผมถามตัวเองแล้วมันจะเหมือนเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าอ๋ออันนี้ยกเลิกดีกว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำมันจะทำให้เรา จัดสรรเวลาชีวิตได้ดีขึ้น
เพราะหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะพี่แบบว่าอยู่ในภาวะอะไรกับชีวิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเป็นการที่แบบว่า เรียกว่าแบ่งแบ่งปันให้คนปลงมากขึ้นอยากให้คนได้รู้สึกแบบว่าไม่ต้องยึดติดอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรงเลยตอนผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ เพราะผมเข้าโรงพยาบาลมารอบที่โอ้โหหกแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกข่าวไปหลายรอบเตรียมตัวว่าถ้ามันจะไปก็มันก็ต้องไปทุกเมื่อห้ามไม่ได้มันเลยทำอันนี้เป็นข้อดีจริงๆครับว่าถ้าจังหวะที่เราจะไปแล้วเรามีสติรู้ว่ายังไงเราก็ต้องไปมันจะทำให้เราเครียดน้อยเครียดน้อยลงตอนที่จะไปผมเป็นคนชอบเตรียมตัวอย่างนี้อยู่แล้วจะบอกว่า ปลงนะ ถ้าเทียบคือมันทำให้เห็นภาพมากขึ้นตอนป่วย พอป่วยตัวเองก็เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นมันทำให้ไม่ยึดติดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับโทรศัพท์ผมร้อยกว่า <laughs> ตอบตอบไม่ตกโอ้โหแบบว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับขอบคุณทุกความห่วงใยที่สำคัญต้องขอโทษด้วยหากทำให้ใครเข้าใจผิดไปนะครับ